ครับผม ครับกลับมากับคลิปแกะกล่องสุ่ม มาสไรเดอร์ ที่ไม่ได้สุ่ม มาเปิดดูกัน นี่ ด้านในมันคือ อะไร โอเค ออกมาแล้ว อ่า เรามาเปิดดูกัน ในกล่อง ในกล่องหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไร ในกล่องหมดแล้ว มาดูของกันเลย มันคือปืน ดี เอ็น นั่นเอง ที่แกะง่าย แกะแบบนี้เลยดีกว่า โอเค อ่า ประมาณนี้ แล้วก็แกะฝั่งนี้ อึ๊บ อึ๊บ อืม ออกมาแล้ว นี่ ปืน ดี เอ็น นะครับ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ อึ๊บ ฟึบ อืม เทสกันดู ว้าว ไม่มีเสียงอ่ะ เดี๋ยวใส่ถ่านก่อน ว่ากระบอกใหญ่มากอ่ะทุกคน ของจริงกันนะ อืม ได้การ์ดมาด้วย Kamen Rider อะไรอะ นิโก หมายเลขสอง เดี๋ยวลองใส่ถ่านกันดู อ๋อ เป็นระบบจิ้ม เดี๋ยวสักครู่ เป็นระบบจิ้มนะครับ อ่า ออกแล้ว ใส่ถ่าน โอเค ฐานก้อนนี้ เฮ้ย ระบบติดปกติ ครับผม ระบบปกติ ใส่ยังไงอ่ะ โอ้ ครับผมระบบปกตินะครับ สำหรับคลิปแกะพัสดุวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ คอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย